นี่ยังไม่เลิกติดต่อกับขวัญอีกเหรอ ตกลงนี่แกจะไม่แก้ปัญหาอะไรเลยใช่ไหม แล้วแกรู้ไหมว่าตอนนี้แจเริ่มสงสัยแล้วนะว่าแกมีเมียน้อยอ่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ถึงหูตาแล้วก็พี่ไม่ช่วยแกแล้วนะ
ให้นะ มาดูสิไหนโอ้โหอินทผลัม เป๋าฮื้อไข่ปลาคาเวียร์โสมตังกุยจับแพงๆงั้นเลยเอาอันไหนดี
เอาหมดเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
ค่ะ
นี่มือถือเครื่องหนึ่งเลยนะเนี่ย
นี่ดีนะเนี่ยที่พี่ตาเนี่ยเขาแพ้ท้องอยากกินแค่ทุเรียนหมอนทอง
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาแพ้ท้องอยากจะกินอะไรเนี่ยโสมตังกุยจับเนี่ยโอ้โหพี่หมดตัวแน่เลยว่ะ
อืมไม่รู้ล่ะซื้อให้ด้วยนะคะ โอ้
โอ้โหนี่เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยนี่ยายขวัญโทรมาขอเงินอีกแล้วเหรอ อย่าไปยอมนะกลาง
ฮัลโหลขวัญเหรอ เออก็ได้ก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่โอนไปให้แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงขวัญจะไปกดตังค์ที่ธนาคารนะคะ
กดไปก็ไม่มีหรอกขวัญ เพราะว่าพี่จะโอนให้ตอนสิ้นเดือนเท่านั้น ถ้าอยากได้มากกว่านี้เนี่ยนะก็ไปหาหลอกผู้ชายคนอื่นแล้วกัน
นี่อะไรเนี่ยพี่ป้องขวัญจะคุยกับพี่กลางนะ
ไม่ต้องคุย เพราะถึงยังไงพี่ก็ไม่ให้กลางโอนเงินให้เธออยู่ดี พี่ช่วยเธอได้เท่านี้นะขวัญ
ป้อง นี่ยังไม่เลิกติดต่อกับขวัญอีกเหรอ ตกลงนี่แกจะไม่แก้ปัญหาอะไรเลยใช่ไหม แล้วแกรู้ไหมว่าตอนนี้แจเริ่มสงสัยแล้วนะว่าแกมีเมียน้อยอ่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ถึงหูตาแล้วก็พี่ไม่ช่วยแกแล้วนะ
เออพี่นางเดี๋ยวผมว่านะ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันพี่
ไอ้กลางแกไม่ต้องอธิบายดีกว่าเดี๋ยวพี่จัดการเอง แกจะไปซื้อของกินที่เมียแกก็ไปเถอะ
ไม่แต่ว่า
เออนะไปเถอะ
โป้ง ที่พี่ปิดความลับให้แกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแกจะไม่ทำอะไรเลยนะ ฮัลโหลต้น ก้อยกำลังไปหานะ แค่นี้นะ
พี่นาง นี่นี่อะไรกันเนี่ย ก้อยไปหาต้นอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย
พี่นางไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องพี่นางตอบผมมาก่อนว่ายายก้อยอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาล อึ้งอึ้งทำไมก็แค่ในต้นเขาไม่สบายยายก้อยก็มาขอพี่ไปเยี่ยมเขา
โหนี่นี่พี่นางกำลังทำผิดพี่นางรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยจะอะไรกันนักหนาก็คนเขารู้จักกันเขาก็ไปเยี่ยมกันอ่ะมันผิดตรงไหนอ่ะ
แต่ผมก็เห็นไอ้ต้นมันหิ้วผีออกจากผับทั้งๆที่ยังคบกับยายก้อยอยู่พี่ พี่นาง ตอนนี้พี่นางอาจจะคิดว่าแค่เป็นการไปเยี่ยมไข้นะ แต่พี่นางกำลังทำให้ยายก้อยกับไอ้ต้นเนี่ย มันสนิทสนมกันมากขึ้นอ่ะ